ถ้าเฮาอยู่ไฮ่เฮานี่ กะว่ากะว่าเฮ็ดพันธุ์แม่นบ่ตัดจึดจึดเฮาฝังเลยแม่ลูกมันสิบ่เหี่ยว
อ๋อมันก็จะคือกัน
เพราะว่าอันอยู่กับเฮาแม่นบ่เฮาเอายามใดก็ได้
มันแห้งสูง
เฮาต้องเอาหากมันบ่
นี่ นี่บ่เด้
เฮาต้องใส่สอบเอาหากมันออกซะก่อนบ่
ก็แล้วแต่ถ้าเฮาตัดจังซี่ก็ต้องรอให้
บ่ต้องดอกจัง
อันนี้แม่เหน็บเลยมันบ่
แม่นเหน็บเลยเด้นี่
เหน็บเหลือประมาณจัก2 เส้นบ่โพดินน้อยๆจัง
แม่น นี่ซุ่ม
บ่ต้อง
ซี่เนาะ
พ่นดินน้อยเดียว
โผล่ก็ได้จังซี่บ่ต้องโผล่ก็ได้
ครับ
แม่นถ้าบ่โพมันอาจบางที่
คืออ้อยเนี่ยแม่โผล่ไปเลย
ฝนตกมันแน่นแม่นบ่ ฝนตกแน่นแห้งมันสิแตกยากเฮาต้องโพไว้จักหน่อยนี่ให้ตานี่มันติดดินจักหน่อยตัวนี้โพขึ้นมา
ครับ ครับ
ประมาณนี้ล่ะ อันนั้นเดือนน่ะเห็นบ่ต่อสองเดือน
โอ้ยเดือน
เห็นบ่
ถ่ายวิดีโอไป
มันได้จักโตจักตอน่ะแม่หรือว่าแล้วแต่เฮา
ให้ เอาพ่อเบิ่งกัน
ฮะ
แล้วแต่เฮาว่า
โอ้มันอยู่ได้จักต่อที่
อันนี้จักมือแม่นี่
อันนี้บ่
เป็นมือซะนี่ผมว่าบ่ถึงเดือน
อันนี้ประมาณ2 อาทิตย์
หันถึงเดือนอันนี้แมนตัวนั้นเดือนกว่าน่ะ เห็นบ่น่ะ
เอาไปเห็นนะ
ประมาณเดือนกว่า
อันบ่กดวิดีโอ กดแล้ว
ถ่ายวิดีโอ
อันนี้บ่พอเดือนครับ เที่ยงเดียว
อันนี้บ้านพอเดือนประมาณ2 อาทิตย์
เดือนนึงว่าหั่น
แมนอันนี้เดือนจักหน่อย นี่ต่อสองเนี่ย
อันนี้เดือนนึง ถ้าผู้ใดมีงัวหลายซ้ำนี่ก็พอดีกินคือกัน
จ้ะ
ซ้ำนี่ก็พอดีเกี่ยว
แบบว่าเฮาบ่สับก็ได้
ครับ แต่ว่าถ้าเป็นหญ้าลักษณะนี้ใส่เกี่ยวตัดเครื่อง
แมนค่ะแมน
มันจะสิจำเงาดี
แมน
ถ้าเป็นแบบนี้ อันนี้พันธุ์หญ้าแม่เพิ่นแม่พันธุ์หยังก่อนแม่
เนเปียท้ายเขื่อน
เนี่ยเปียไทยเคียนครับเบิ่ง4 เดือนบานนี่
ย่างหยากันนะลูก
สีแล้ว
มาถ่ายรูปคู่กันนะ มึงแน่นี่
มันจะสูงเนี่ยปาด
เอาแม่เอาจงไว้เห็ดพันธุ์มันกำลังสิออกดอกละเด้นี่ฮะ คันบ่ไว้เห็ดพันธุ์มันก็ตัดไปแล้วนะเพราะว่าผู้ลังคนเขาเจ้ากับห้องก็มาเอากับมี
จะสิกินได้ที่
กินได้ส่วงเทิงไปหั่นข้างล่างเขากับเห็ดพันธุ์แม่ลูก
ปาด ผมเสียต้อย
บ้านนี่เดี๋ยวเคยปลูกละบ่นี่
อันบัวครับ
บ่อยู่บ้านใดก็เอาสัมผัสเนี่ย
ผมอยู่บ้านสว่างครับ
เออเอารายงานตัวลูก
อยู่ บ้านสว่างมาเบิ่งอันหญ้าอีแม่เพิ่นว่ามันงาม มันเกิดเร็วก็เลยว่าลองเข้ามาเบิ่ง
จ้ะเป็นไดค่ะเบิ่งแล้ว
ครับ สูงครับ
ประมาณเท่าใดนี่ค่ะเอากะประมาณ
6 เมตร 3 ประมาณ5 เมตร 4 เมตร
อันนี้
5 เมตร
ความสูงเนาะ
ครับ ไม่สูง ประมาณ5 เมตร
บ้านสว่างซื้อหยังลูกรายงานตัวโอ้ซื้อตีบ้าน
ตีครับ ครับตีบ้านสว่างครับ
สว่างค่ะลูกชายไอ้เพื่อนไอ้เสือเพื่อนมาเบิงสวนหญ้าเด้อค่ะมื้อนี้
ครับ เบิ่งสวนหญ้า
มาส้มสวนหญ้าแม่ เบิงแล้วเป็นตะคือบ่ลูกเป็นตะไปปลูกบ่
ครับ นี่ก็สิมาเอา
จักพันบ่ค่ะ
หญ้าไปลองเบิ่ง
จ้ะ
สักก่อน ที่มันทันได้ไถแล้วตัวแม่
โอ้บ่เป็นหยังเดี๋ยวจังมาเอาอีกก็ได้เพราะว่าแม่จงไว้อยู่นี่
แม่น เขาต้องมาเอาอันนี้ครับผมเอาไปหลายมันก็สิปลูกบ่ทันผมเฮ็ดสองคนเนาะนี่
แม่น แฟนคนใส่ลูก
แม่นเพชรบุรีครับ
โอ้ของแม่นว่าวไทย <laughs> ขาวพร้อมไหม
<laughs> เขาบอกไทย เขา
ปกติบ้านเฮาสิบ่ขาวเนาะ
อันนี้ เลียแล้วนี่
เด้โอ้ตะเกาขาวก็นี่บ่โอ้
อันนี้ผมว่าแม่นตะเกาขาวก็นี่ครับ
ขาปันบวก
แต่ว่าเหลียวเบิ่งโอ้ยคนบ้านเฮาคือ
เบิ่งทำไมเธอ
ดำอัน
บ่ขาวอวบจังซี่ซั่นเด้
เห็นบ่ ดำหมดแล้วอันนี้ดำหมด้แล้วผม
โอ อันนี้ดำแล้วสิเ
แม่นครับ
ค่ะ
พราะว่ามาเฮ็ดสวน
ครับผม
ได้ลูกแค่คนน่ะลูก
บ่ทันเอาครับ
โอ
รุ่นแม่นี่แหละมั้งรุ่นเดียวกันอ้วนคือเขาปลูกตอเดียวแต่ว่ามันขึ้นเยอะเข้าใจไหม
้ แมนต่อเดียวถึงได้ท่อนเดียวนี่
เหมือนอ้อยอ่ะเราปลูกตอหนึ่งแล้วมันจะแตกไปเรื่อย
แมน บางคนทีหน่อยเขาเจ้าไปหมอค่ำบันประดูเพิ่
ปลูกเป็นเกาะ
นทีหน่อยเพิ่นใส่สามต้น
อันนี้
ใช่ค่ะ
มันก็ได้เป็นหอบอันนั้นเนเปียนะลูกจักรพรรดิ
อิหยังสั่น
เน
ตัวนั้น
เปียเหมือนที่เราปลูกอันเก่าอยู่นั่น
อันนั้นมันหลายต่อแล้ว
ผมบ่มัก
มันแข็งกว่าตัวนี้อ่ะ
ใช่ใช่
แล้วลำมันน้อย
ดูดิเห็นไหมมันก็มีเหมือนโอ้ยคันนี่
เออแล้วมันกันเนาะ
สารอาหารมันก็บ่คือกัน
เองก็
คายอยู่มันบ่คายนี่ ถ้าเป็นไอ้
ยาเขาออก
อีหยังก็เนเปียปากซ่องคายปากขนาดตัวนั้น
โอ้ยบัก
ใกล้บ่ได้เลย
ปากซ่องนั่นอ้ายผมเอาไปนั่นแล้วไปเน็บไปหยังอยู่
มาขึ้น
คายขนาดเลย
ไม่
นี่ของแม่นี่มี
อันนั้นก็ อันเดียวกันบ่นะ
แม่นอันเดียวกัน นั่นโรคแก้กะพาดนี่ไอ้เสยมันสั่งมาให้4,500ทอนมันบ่พอ
ครับ
บาทเลยเอานรกแก้กะพาดใส่นี่มองตัดแล้วนี่
อืม
นี่ละ นี่ละ4,500ทอนนี่ได้ซ้ำนี่
เขาก็เคยเห็นเทื่อแรก
ปลูกกับเม็ดเดียวแม่ใส่ ระยะเม็ดหนึ่งแต่ว่าเวลามันขึ้นก็คือทีเนาะ
ครับ
เขาเจ้ามาเห็นเขาเจ้าว่าเอ้าคือปลูกทีแท้แต่ตอนเขาปลูกที่แรกนั่นเม็ดหนึ่ง
บ่ฮอดเมตรได้เลย ก้าวเดียวเองเนี่ย 50 เซนเอง
เนี่ย
แต่ผมสิบ่ปลูกแค่3
ประมาณ
เมตรโหเขาว่าปลูกที่ซ้ำนี่ได้พอดีแม่
ซับนี่พอดีเจ้
ครับพอดี
นี่นะ
โอ้ยก็เองดูเนี่ยเองไปปลูกไอ้นั่นลงถี่ยิบเลยถี่ยังยิ่งกว่านี้อีกอ่ะ
ซ้ำนี่พอดี ครับก็นี่ผมบางจกเดียวผม
<laughs>
นี่
โอ้
นี่เลยอย่างนี้เลย
นั่นนะซ้ำบางจกหนึ่งผมปลูกอันอิสราเอล
ช่วงที่แรกใส่สองท่อนนี่เห็นบ่นี่มันสิมีสองเงา
ครับ
บ้านนี้มาใส่สองท่อนห่วยมันสิบ่พอเด้พ่อ
อืม
ใบมันคมดีเหมือนกันนะเนี่ย
ใหญ่ว่าซั่นโซกันน่ะนะก็เลยยับออกใส่ท่อนเดียวแหม
ใบมันถ้าสวนขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยมันบาดหน้าเนี่ย ถ้าสวนขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ย
แม่นแต่ว่ามันดีแต่ว่ามันบ่คายมันบ่คายคือไอ้นั่น
แม่นคนมันบ่มี
เห็นบ่มันเกลี้ยงมันบ่มีขนเออ
แม่นครับ
นี่มันบาดสวนขึ้นมาเลยคัน
คนบ่มี
เออ
ไปให้แม่เขาตัดให้พี่อ้วนมันจะค่ำเรานะ
โอ้ยแม่ตัดไว้ท่าแล้วเด้ไอ้เสิร์ชโทรมาบอก
<laughs> บอกเราแม่นบ่
แม่น
ครับผม
แม่
ตัดไว้500แล้ว
นุกขอต้นยาวๆสักต้นได้ไหม
ได้ค่ะได้เป็นเงาก็ได้เดี๋ยวแม่ต้องเอาเกลียวมาเด้เกลียวมาเกาะ
มันได้ไหมบอ หนูคือว่าหนูจะไปให้เพื่อนเบิ่งไง
แม่นได้ได้ได้
อยากไปให้เพิ่นมาที่กิโล
แบบว่าให้เพื่อนเบิ่งมันบอกว่ามันสูงปานใดที่หลายๆบ้านมันมีหลายเฮียนนะ
<laughs> เออ ได้ เออเดี๋ยวสิเอาใส่ให้ใส่รถเมื่อน้ำ
จะได้ไปให้เพื่อนเบิ่งว่ามันเป็นอย่างที่เด้อ
แม่น
หญ้ายักษ์ <laughs> หญ้ายักษ์ปลูกให้งัว <laughs> พอละแม่ว่าต้องหันนะ ผมสิให้เพิ่นเบิ่งอันนี้ ผมจังสิเว้าไปเถอะว่า มันสูง
เอาไปแก้เหงาเลย
โอ้โห
แม่จะมีแบบ ย่ำนั่นกับตัดหัวโพด
ครับ อุ้ย
ที่แล้วแม่ก็พอกับตัด
พ่อไปใช้ละมัน
คนไปบ้านปุ๋ยค่ะ ยังว่าโทรมาเอาปุ๋ยยูเรียไป ก็เลยโทรมาถามว่าบ้านโลดเป็นหยังยาย
ผมโทรมาช่วงนึงล่ะอันเบอร์ติดต่ออันดับ
ได้
ผมก็เลยโทรไปหาหมอเสิร์ช
3-4 รอบคนเรียกติดต่อมาได้
ผมจอดกินข้าวอยู่นี่ก็เลยว่าเดี๋ยวโทรไปหาแม่เพิ่นอีก จังสิเข้าไปว่าซั่นผมว่า
ไอ้หมูเขาก็เมื่อมันได้ หาบอกมาแบกกับเพื่อน
ครับผมเดี๋ยวผมแบกดอก
เอาลงข้างสิคะ
เมืองนี่ล่ะ
48ก็50แล้ว48 49แล้วเนาะ
เอาจะค้นจักใดแน่ เข้ามาพ่อแดเขาเบิ่งเฮาจะเข้าสิเบิ่งเฮาสิเบิ่งเขาหรอวะ
ยันเขาบ่เบิ่ง
ทัน อย่าคิด
วัยรุ่นซุมื้อนี่มัน
น้องสาวเขายังน้อย
นะ ที่บ้านใดรายงานตัวก่อนลูกอ่ะอีกรอบนึง
สว่างครับวันนี้รับไปหาถุงเนาะเอาไปล่องซะก่อน
บ้านเจ้า จ้า จ้า
อันนี้ก็สิไปทดลองปลูกซะก่อน
จ้า
ครับ
บ้านสว่าง
บ้านสว่างอยู่ใกล้อยู่ดอก
จ้า
อีกขนามาเอาอีก เพราะว่าปลูกกันสองคน
จ้ารายงานตัวซื้อลูกซื้อ
<laughs> ครับผม ชื่อตีครับบ้านสว่างสุรชัยพิมพเลียครับ
เอาซื้อ โอ้ โอ้จ้า
ครับผม
ไอฝากแน่ค่ะอันที่บริการเฟี้ยงน่ะฝากเลยลูก
อ๋ออันมีเฟี้ยงนะครับมีเฟี้ยงกับเป็นฟางอัดแท่งครับ มันสิมี3 ก้อนร้อยแล้วก็4 ก้อนร้อยครับ4 ก้อนร้อยเป็นเขาหน้าปัง
จ้า
3 ก้อนร้อยนี่ก็เป็นเขาหน้าปีแต่ว่าบ่ต่อ
จ้า จ้า
เอาแต่ส่วงใบบน
อ่า จ้า
มีรถอัด
ฝากเป็นไว้
รับบริการ อัดฟางก้อนละ13 บาทครับมีรับอัด
จ้า จ้า
แล้วก็รับซื้อหอดฟาง
จ้า
ครับถ้าเป็น เทิงล้อมแล้วเทิงข้องงาแล้วก็สิอัดก้อนละ15 บาท
โอ้จ้าจ้า
เพราะว่ามันใส่แห้งคน
จ้า
เคลียร์เขาเครื่องนะครับ
จ้า
ครับผม
จ้าฝากเพื่อนไว้ลูกอ้ายสิจ้า
ฝากเลยนะครับครับผม
ขอบคุณลูกตีหลายๆเด้อค่ะกับแฟนเด้อค่ะมามื้อนี้อุดหนุนพันหญ้าแม่เนาะ
ค่ะ
500ท่อนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องนายเลิศ Channel แหน่เด้อครับพี่น้องครับ